สวัสดีครับผมสวัสดี เพื่อนๆชาว YouTube ด้วยครับสวัสดีพี่ๆน้องครับผมสวัสดีเพื่อนๆทางเพจ Facebook ด้วยครับ
สวัสดี
เดี๋ยวมื้อนี้ก็
สวัสดีค่ะพี่น้อง
สิมา เอาต้น ต้นกล้าของสลัดเนาะ
จ้าต้นกล้าสลัด
ที่เขาเพาะเกิดแล้วเรียบร้อยตอนนี้ก็ ถึงเวลาต้องลงไอ้ถาดแล้วพี่น้องเพราะว่ามันใหญ่แล้วเนาะ
ใหญ่ลงถาดหลุมค่ะพี่น้อง
ใหญ่ลงถาดหลุมครับถาดนี้ก็ซื้อมา20 บาทด้วยครับ200หลุม สรุปแล้วก็ถือ10หลุมบาท <laughs> 10หลุม1 บาท นี่ก็ดินที่เราใส่เด้อพี่น้องเป็นดิน พีทมอสเนาะ
ดินพีทมอสค่ะตัวเพาะกับดินพีทมอส
ตัวนี้เป็นอันใดนี่
อันกรีนโอ๊คค่ะพี่น้อง
กรีโน
อันนี้กรีนโอ๊คค่ะ อันมูเลโอกับลงถาดแล้วเมื่อวาน อันนี้เหลือกรีนโอ๊คว่าท่านลงกับสีมาเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งเลยค่ะ
นี่เราต้องเตรียมต้นกล้าไว้เรื่อยๆด้วยครับเพราะว่าเขาปลูกต่อเนื่องนะ
วิธีลงถาด ปลูกเป็นรุ่นเป็นรุ่นค่ะพี่น้อง
เขาปลูกเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปเลยเขาต้องเตรียมต้นกล้าไว้เรื่อยๆพี่น้อง
จ้า
เดี๋ยวก็มาชมวิธีการด้วยครับ
<laughs> นี่พี่น้องนี่ค่ะสลัดได้
ต้นนี้หลายร้อยต้นนะครับ
สองใบแล้วเราต้อง ย้ายลงหลุมเลยค่ะพี่น้องนี่ ย้ายลงถาดเลยค่ะนี่ ย้ายเขาใหญ่กว่านี้เด้อค่ะหากเขาสิยาวแห้งค่ะพี่น้อง
เพราะว่าหากเขายาว
จ้า
พี่น้อง เม็ด ของสลัดกับพี่น้องกับหาเบิ้งน้ำเพจเอาด้วยครับ
น้ำเพจสจิ้มกับสั่งน้ำเพจแหล้วพี่น้อง
น้ำเพจ เขาสิมีขายอยู่ครับน้ำเพจ
ซื้อน้ำเพจเกิดดีค่ะ
เกิดดีเกิดเกือบ 100% เลยก็ว่าได้ครับเม็ดที่เฮาสั่งมานี่
เฮาหูจะเพาะเนาะ
ถ้าเฮารู้จักวิธีเฮ็ดก็บ่ยากหรอกครับมันสิมี คลิปก่อนๆเด้อพี่น้องเขาไปเบิ่งได้เด้อครับวิธีการ
นี่ค่ะพี่น้อง
เป็นดินคุณภาพสูงนะครับ
ดินพีดมอดคือเก่า ใส่เลย บ่ต้องกดเด้อค่ะ
บ่ต้องกดให้แน่นนะครับเอาแค่ลูบๆแค่
ลูบปาด หน้าดินซื่อ
ดินซื้อมา150 บาทก็ใส่ได้หลายเติบเด้อพี่น้อง
ไม่เป็นไรพี่น้อง
เฮ็ดบ่ยากเด้อครับ ถ้าอากาศหนาวๆแบบนี้แฮ่งเหมาะแก่การปลูก
ปลูกผักค่ะ
ผัก
ผักทุกชนิดเลยเนาะเขาสิมาอากาศเย็น
เข้ามาอากาศเย็นๆครับอากาศแบบนี้
เขามาอากาศร้อนจัดเนาะ
ถ้าหนาวเกินไปก็บ่ได้เด้อครับแบบเมืองนอกเมืองนาที่เขา หิมะตกนั่นก็บ่ได้
โอ้ มาตกก็บ่ได้เนาะ
เห็น
ผักเปื่อย
พี่ๆทั้ง เขาคอมเมนต์มาเนาะว่าอากาศหนาวแห้งปลูกบ่ได้ อากาศบ้านเฮานี่ปลูกแต่เบิ่งหน้าร้อนสิเป็นจังไดก็บ่รู้ครับต้อง รอเบิ่งว่าสิเฮ็ดเปลี่ยนแปลงแบบใด
หน้าร้อน ช่วงเก็บเห็ดก็บ่ได้ปลูก
ช่วงเก็บเห็ดก็สิบ่ได้ปลูกเด้อพี่น้องสิ ตลอดหาเห็ดทั่วประเทศไทย <laughs> สิไปเหนือไปไสได้บุนี่ยังบ่รู้เลยครับ ก็สิพักการปลูกผักไปก่อนไปหาเห็ดพี่น้อง
เราบ่ต้องขุดเด้อพี่น้อง
ต้องใส่ความแบบจังได๋ล่ะความประณีตจักหน่อยเด้อครับการเอาต้นมาใส่นี่ ต้องมือเบาๆแหน่จักหน่อยครับ ต้นกล้าเขา
นี่ค่ะไม้แหลมๆพี่น้อง ไม้อันเสียบลูกชิ้นก็ได้ค่ะ ไม้
ไม่
ตะเกียบก็ได้ห้ามมาเหลาแหลมๆเด้อพี่น้องนี่ค่ะ
กระเกียบก็ได้
ปลายแหลมๆค่ะ
พี่น้อง ถ้าบ่มีก็ไปซื้อลูกชิ้นมาใหม่นึงครับแล้วก็ไปเอาลูกชิ้นออก <laughs>
ไม้ปิ้งปลาย่างปลาที่เขาเสียบขายนั่นไหมเฮ็ดสั่งกันได้
ไม่ได้ก็ได้ ไม่ปิ้งปลาเหมาะที่สุดเลยไม่เสียบปลาดุกเนาะ
เสียบปลาดุกหัวแหลมๆ
นี่ก็ฉีดน้ำนะครับ น้ำเอาแบบฉีดได้พี่น้องแบบ ละอองฝอย
ฉีดให้เปียกค่ะพี่น้อง
ระยะเวลา ลงถาดนี่ ประมาณ
15 มื้อ
10 กว่ามื้อนะครับ15มื้อโดยประมาณต้นเขาก็สิพอปลูกแล้ว
15 มื้อค่ะ
เขาก็เตรียมแปลงไว้เลยครับ
นับมื้อได้เลย15 มื้อ แล้วก็ฉีดต้นกล้าก่อนเด้อพี่น้อง ฉีดให้เขามีความชุ่มชื้นค่ะเวลาลงถาดเขาสิบ่ต้องเหี่ยวค่ะพี่น้อง
จะได้ถอนนะครับ
มักน้ำแห้งสลัด งัดกันเลยค่ะ งัดขึ้นได้สิเด้อพี่น้องนะคะ
ต้นนี้สมบูรณ์แห้งนะ
มันต้องงัดจังมันจังสิดึงออกง่ายค่ะคันบ่งัดบ่ได้ดอกหักขาดค่ะพี่น้องดึงเลย เขาก็หยิ
หยิบทีละต้นนะพี่น้อง
บใบของเขาค่ะ นี่ หยิบใบข้างหนึ่ง
กดลงเลยครับ
กดลงค่ะพี่น้อง
ปั๊บนะเรียบร้อยพี่น้อง รอกินได้เลยครับบัดนี้
ซ้ำนี่แหละค่ะ แล้วก็เฮ็ดไปเรื่อยๆสิแหละค่ะ
สลัดนี่เป็นพืชที่ต้องการน้ำด้วยครับ
การน้ำ
ต้องการน้ำมากเป็นพิเศษอยู่ผมว่าเพราะว่าเท่าที่ปลูกมา ให้น้ำหลายเท่าใดก็บ่เป็นหยัง
กดลงแบบนี้แหละพี่น้อง
นี่ครับทีละต้นทีละต้นถาดนี้ก็200ต้นแล้วพี่น้อง ใส่ลงไปเรื่อยๆเลยครับ
ไม่อยู่ต้องไป
แต่เท่าที่ปลูกก็น่าจะปลูกได้ทุกชนิดเลยเนาะอากาศแบบนี้เนาะ
การเย็นปลูกได้ทุกชนิด
เฉพาะอากาศช่วงหนาวๆด้วยครับ ช่วงร้อนๆก็บ่ทันรู้เพราะว่า พวกนี้อากาศร้อนๆก็ผักทุกชนิดเลยครับสิปลูกยากแน่
ดึงออกมาไว้จั่งซี้ก็ได้ค่ะ ยามนั้นเราก็จับกดลงจั่งซี้ค่ะพี่น้อง จับใบเดียวค่ะ กดลงเลย
การเตรียมแปลงก็ ปุ๋ยคอกด้วยพี่น้องเน้นปุ๋ยคอกด้วยครับ
เดี๋ยวสิมีคลิปให้เบิ่งค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวสิมีคลิปปลูก
เตรียมแปลง
ลงแปลงให้เบิ่งครับ พี่น้องรอชมได้เลย
บ่ยากดอกค่ะ เอาปุ๋ยคอกแหละเนาะ
ปุ๋ยคอกใส่ไปเลยครับ มันงามโดนเนาะปุ๋ยคอกเนาะ มันงามแบบยาวๆนะ
พี่น้องปลูกกินในกระถางอะหยังจั่งซี้ เราเอาดินพีดมอดก็ได้ดอก ผสมดินบ้านเราเนาะ ผสมดิน
ยางรถนั่น ยางรถที่เขาเฮ็ดขาย
เอาพีดมอดผสม ได้เลยค่ะ
เคยสั่งเขามาปลูกกับต้นละบาทด้วยครับ ต้นละ1 บาทนี่ต้น
แบบนี้แหละพี่น้อง
แบบนี้เลยครับนี่ แต่ที่ยาวกว่านี้ดอกจักน้อยๆบาทหนึ่ง
ขายให้ต้นละบาท
สั่งจากเชียงราย นี่ของผมนี่อยู่นี่ประมาณจักถาดบุนี่6 7 8 9 10 12ก็12ถาด 2,000 กว่าต้นตัวอยู่นี่12 14ถาด
จิ้มลงจั่งซี้ล่ะค่ะ ดันรากเขาลงเนาะพี่น้อง
ก็เป็นเขาตายเลยเนาะส่วนมากรอด 90% ครับ 90% ขึ้น
รดน้ำให้ได้พี่น้อง อย่าให้ดินเขาแห้ง
น้ำต้องหดทุกมื้อ
คันดินแห้งนี่เหี่ยว เหี่ยวแล้วก็ เปื่อยไปเลยสลัดตายไปเลยค่ะ ถ้าดินแห้งได้นี่ ต้นกล้าเขานี่ค่ะ เขาสิอ่อนแอแน่อยู่ช่วงนี้ น้ำมันถึง
ตัวนี้บ่ได้ใส่
มันก็ดันขึ้น
ปุ๋ยเคมีด้วยครับ สลัดนี่ก็ดีอย่างหนึ่งเด้อพี่น้องเขาบ่ค่อยมี
บ่มีแมง
ศัตรูมารบกวนบ่มีแมงครับ
แปลกคือกันน่ะเนาะ บ่มีแมง
สิมีแต่พวกโรคเชื้อรา
บ่มีแมงมารบกวน
แมงเดี๋ยวบ่มีเลยครับบ่เห็นมีเลยเท่าที่ปลูกมา
ต้นใดบ่แข็งแรงก็ บ่ต้องเอาเด้อค่ะพี่น้องเอาถิ่มเลยค่ะ ปลูกไปเขาก็ใหญ่ช้าใหญ่บ่ทันเขาพี่น้อง เลือกเอาแต่ต้นเขาแข็งแรงต้นใหญ่ๆ พี่น้องมือใหม่ เพิ่นเฮ็ด มือใหม่ก็ลองจิ้มเบิ่งจั่งซี้เด้อค่ะจิ้มเป็นรูจั่งซี้ก็ได้ ดันเขาลงจั่งซี้พี่น้อง คันเพิ่นบ่ทันชำนาญนะ หากปลายหากเขาขึ้นมาก็บ่เป็นหยังดอกค่ะเพราะว่าเขาเหลือหากข้างล่าง นี่ ช่วงหน้าหนาวนี่ก็ ฟ้าวปลูกพี่น้อง
จะน้อยนาฝนนี่ครับปลูก
เพราะว่าหน้าหนาวเรา
บ่ได้
ใหญ่ไวรักษาง่ายเนาะ
ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยได้ครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เอาน้ำนะคะฉีด ฉีดพรมให้เปียกเลยพี่น้อง เอาให้เปียกเลยเด้อค่ะ
น้ำนี่ต้องฉีดเสาแรงเลยเด้อครับ นี่แหละใส่หัวฉีดตอนน้อยๆใส่หัวฉีดจักหน่อย อีกประมาณจักนี่ก็สิใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆก็ประมาณนี้แล้วพี่น้องนี่ สลัดครับผมสิใหญ่ขึ้นมา หลังจากใหญ่แล้วเขาบ่ต้องใส่ ฉีดครับเอาขวดน้ำใช้หลักขวดน้ำเฮา
นี่ค่ะขวดน้ำ
ขวดน้ำอัดลมนี่แหละครับขวดน้ำอัดลมนี่แหละนี่ขวดน้ำอัดลมเฮานี่แหละ
นี่พี่น้อง เจาะรูค่ะ
จอหูแล้วก็บีบเลยครับบีบ
บี
หยอดเลยแบบที่นี่นี่ครับนี่
บแบบนี้เลยค่ะ
ง่ายๆครับเพราะว่าเริ่มจะให้น้ำลายได้แล้ว
บีบใส่หลุมเลย เริ่มให้น้ำหลายก็ต้องใส่แบบนี้แหละค่ะคันเอาอันนี้ฉีดนี่บ่ได้พี่น้อง
ว่า เมื่อยบ่ได้ครับ
น้ำมันลงบ่ฮอดก้นอันหลุมเขาเหี่ยวไวค่ะ
ว่าตัวนี้จะได้ไวกว่า
ตัวนี้น้ำได้หลายกว่าค่ะ
นี่ก็ขั้นตอนง่ายๆเด้อครับ
ใหญ่ไวนำนะ
ตัวนี้ก็อยู่ได้10 กว่ามื้อแล้วมั้งนี่เนาะ
10 ชั่วโมงเดี๋ยวก็ลงแป้งแล้วค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวก็ลงแปลงแล้วครับเพราะรอเก็บสลัดในแปลงพูดเบิดก่อนพี่น้อง แล้วก็สิลงครับ
ลงแป้ง ก็ฉีดเสาแรงเลยค่ะพี่น้อง คือว่าคันร้อนแห้งๆยามเว็นจั่งซี้คันดินหน้าดินเขาแห้ง
สามเวลาเลยก็ได้
เราก็ฉีดเลยค่ะอย่าปล่อยให้ดินหน้าดินเขาแห้งพี่น้องเพราะว่า คันอันนี้ก็เหี่ยวเขาสิตายเฉาไปเลยค่ะ ต้องให้เขาชุ่มชื้นตลอดค่ะ มักน้ำสลัด นี่ไก่สิลงแป้งแล้วค่ะ
งามเลยครับ ไก่ลงแปลง อยู่นี่มี3สายพันธุ์4สายพันธุ์นะครับที่เพาะไว้
ใหญ่ไวพี่น้องต้องน้ำต้องถึงค่ะพี่น้องนี่
อย่าเปรี้ยวน้ำก่อยเด้อครับน้ำถ้าว่าจ้อน้ำบาดาลถ้าน้ำก่อยๆนี่หดบ่ได้เด้อพี่น้อง
น่ะ น้ำเค็มน้ำหยังก็รดบ่ได้ดอกค่ะรดผัก
ต้องน้ำจืดอย่างเดียวเด้อพี่น้องน้ำก่อยบ่ได้ครับตายเด้อครับ
ผักนี่ตาย บางบ่อนเพิ่นเจาะน้ำบาดาลก็ถูกแต่น้ำเค็ม
น้ำเค็มน้ำก่อยนี่บ่ได้เลยครับตาย ตอนนี้ก็เรียบร้อยเด้อครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมด้วยครับผม
ก็เหลืออีกค่ะพี่น้อง
ขอบคุณเดี๋ยวเรื่อยอีกก็สิเฮ็ด ให้แล้วแหละ
แล้วก็สิลงถาดต่ออีกค่ะพี่น้องอันนี้ก็สาธิตให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะ ว่า อันลงหลุม เอาต้นกล้าลงถาดเฮ็ดแบบใดค่ะ เฮ็ดง่ายๆค่ะบ่ยากดอกพี่น้องเราก็ศึกษานำ YouTube ก็ได้เด้อค่ะ นี่สาวจิ๋มก็เบิ่งใน YouTube แหละค่ะเราก็มาเรียนรู้เองเนาะ เฮ็ดเองค่ะเรียนรู้เอง เดี๋ยวก็รู้ใจเขาเองค่ะประสบการณ์สิสอนเราเองพี่น้อง นี่ เราก็เริ่มรู้แล้วค่ะว่า เขามักแบบใดเฮ็ดจั่งใดเนาะ เฮ็ดง่ายๆค่ะ
เดี๋ยวลาพี่ลาน้องแค่นี้ก่อนครับผม
ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาครับผม
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะมีคลิปลงแปลงให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ
เตรียมแปลงเตรียมดินก็สิให้พี่ให้น้องเบิ่ง คลิปหน้าเลยค่ะพี่น้องเดี๋ยวคอยติดตามกันค่ะ
สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องแค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ